เอาละเด็กๆนั่งลงให้สบาย ปู่มีเรื่องราวที่อยากจะเล่าให้ฟัง เป็นเหตุการณ์ที่ปู่ไม่มีวันลืมในคืนคริสต์มาสเมื่อหลายปีก่อน เมื่อนานมาแล้ว มีหมู่บ้านเล็กๆที่ถูกล้อมรอบด้วยภูเขาหิมะ มีบ้านไม้เก่าแก่ตั้งอยู่ ที่นั่นคือบ้านของคุณยายเมลี่และหลานชายตัวน้อยของเขา ปู่จำได้ดี เด็กชายตัวเล็กๆชื่อโทนี่ เขาเชื่อมั่นในปาฏิหาริย์คริสต์มาสอย่างสุดหัวใจ คืนนั้น เขาแขวนถุงเท้าคู่เก่าไว้ที่เตาผิงด้วยความหวังว่าซันตาคลอสจะมอบของขวัญให้กับเขา
ยายจ๋า คืนนี้ซานตาคลอสจะมาหาผมจริงๆใช่ไหมครับ
ยายไม่เคยเจอซานตาคลอสหรอกลูก แต่ยายเคยได้ยินว่าซานตาคลอสเป็นคนใจดี ถ้าเราทำตัวดีๆ บางทีเขาอาจจะมาหาเราก็ได้นะ
โทนี่ยิ้มด้วยความดีใจ ก่อนจะเข้านอนหลับไป คืนนั้นยายแมรี่นั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น เขามองถุงเท้ากำลังคิดถึงบางสิ่งที่อยู่ในใจ
เมลี่จ๋า บางครั้งซานตาคลอสก็มาในรูปแบบของคนที่เรารัก จำไว้นะลูกว่าการให้ความสุขกับผู้อื่นก็เป็นปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน
ยายแมรี่จำคำของแม่เธอได้ดี เธอจึงตัดสินใจทำบางสิ่งเพื่อหลานชายของเธอ ยายแมรี่เริ่มเย็บตุ๊กตาเล็กๆจากเศษผ้า ปู่เฝ้าดูเธออย่างเงียบๆและรู้สึกอบอุ่นหัวใจที่ได้เห็นในความรักที่มีต่อหลานของเธอ แม้ของขวัญจะไม่ได้ดูหรูหราแต่ก็เต็มไปด้วยความรัก คืนนั้นปู่ตัดสินใจจะทำให้พวกเขาจดจำความสุขนี้ไปตลอดชีวิต ปู่ฝากข้อความไว้ให้พวกเขาพร้อมกล่องของขวัญเล็กๆ เพื่อบอกว่าความรักและความเสียสละของพวกเขาคือสิ่งที่ล้ำค่าที่สุด โทนี่ตื่นเช้ามาด้วยความตื่นเต้น เขาวิ่งไปที่เตาผิง
ยายจ๋า จ๋าดูสิซานตาคลอสมาผมจริงๆด้วย ตรงนี้มีของขวัญด้วยครับ เย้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  ดีใจจังเลยครับคุณยาย เย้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  เย้
คุณยายเมลี่มองหลานด้วยความสุขใจแต่สายตาเธอก็มองกล่องของขวัญอีกกล่องที่อยู่บนโต๊ะ เธอเปิดกล่องดู ถึงคุณยายเมลี่ผู้มอบความสุขให้กับหลานชายด้วยหัวใจ ขอให้คริสต์มาสนี้เต็มไปด้วยความสุข จากซันตาคลอส และนั่นก็คือเรื่องราวของปู่ในค่ำคืนหนึ่งที่ทำให้ปู่รู้สึกภูมิใจในสิ่งที่ทำ ปาฏิหาริย์คริสต์มาสอยู่ที่หัวใจของพวกเราทุกคน จงแบ่งปันความสุขและความรักให้แก่กันเสมอ